สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปไร่อินทผลัม โอเค ถ้าถึงแล้วจะถ่ายอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค เรามาถึงไร่อินทผลัมแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ เรามาช้าเองอะค่ะเพื่อนๆ แดดจ้าจ้า
เขียวอยู่ ถ้าไม่ติดป้ายส่วนใหญ่จะติดเขียวอยู่ลุงปุ้ย เมื่อเช้าไปตัดไปหมดแล้วล่ะ
สวยมาก
เนี่ยมันยังไม่ เขียวอยู่ เขียว บางตาละ
ขายไปมั่งแล้วเลือกขาย
อืมเพื่อนๆ
เพราะมันบางทีมันยังไม่
ก็เป็นพวงนี่ทั้งนั้นรวมๆ
อินทผลัม
เสมอ มันยังไม่เสมอ
มาถึงไร่เลยนะ ลูกสวยๆเลย เห็นไหม โอ้โห หวานเจี๊ยบเลย ชิมมาสองสามลูกแล้วนี่ใช้ได้เลย
อ่าเป็นไงการันตีความหวาน
นะอร่อยจริงค่ะเพื่อนๆ
อร่อยจริง
ไม่ได้โม้
เขาบอกมันดี
อ๋อพร้อมใหญ่
เนี่ยค่ะ
บอก
เรามาช้าไปนิดนึง พวงสวยๆ เขาก็เริ่มตัดกัน ทยอยทยอยตัดแล้ว
เทพลูกมันเล็ก
เนี่ยค่ะเพื่อนๆ
เขาถึงซื้อไป
อันนั้นนุกคัดแล้ว นี่เราตัดตัดไอ้นี่ทิ้งไปแล้วนะที่มันที่ตัดเป็นพวงพวงเนี้ยเราตัดทิ้งไปเยอะแล้วนะ
รอ นั่นแหละ นั่นแหละ มันเหลือแค่นี้ไง
ตอนแรกดก
ทยอยตัดใช่ไหม
ตอนแรกดกโอ้โห
อืม
มองไม่เห็นเลยนั่นเลยกระสอบเต็มหมดเลย
มองไม่เห็นกอเลยนะ
เสียดายเนาะ เราไม่มาช่วงนั้น
เรามาปีหน้าจะไม่สาย
ก็ต้นหนึ่งสิบสี่จันสิบห้าจันอย่างเงี้ยเขาเรียกจันนะ
นั่นน่ะอ่าอ่าอ่า
ขนาดปีขนาด
เราค่อยๆทยอยตัด เพราะว่า
ยัง
ทยอยตัด
ตรงไหนสุกเราก็ตัด
คือมันมันผสมจันไม่พร้อมกัน
อ่าอืมอืมอืม
ธรรมดาก็สามปีถึงจะติดแต่นี่ปีกว่าติดแล้วอ่ะ
สี่สี่ปีอ่ะ
ปีที่แล้วก็ได้ขายแล้วเห็นพี่บอกอ่ะ
อ่า
ขายขายไปหน่อยเดี๋ยวแจกพี่น้องกิน
อ๋อ
ปีแรก
ไม่
แต่ปีนี้
มันก็เดิน
พอ
ออกเต็มเลยเห็นไหมผลผลิตดีมาก
ปีนี้เยอะแต่ก็ยังไม่ถึงปีหน้าแล้วก็ว่าจะเยอะ
อ่า ลองดูสิ อ่ะลองดู
สามสี่ปีอะเขาต้องได้พวงหนึ่งอะสิบกว่าโล
หาพวงใหญ่ๆให้หน่อยได้ไหม
อยากจะหาจังเลย
จะได้ถ่าย ไม่มีแล้วเหรอ มีแต่พวงเล็กๆอ่ะ
นี่จะคือเขาตัดไปแล้วไงคะ
อืม ร้องแหลงไปแล้ว อืม เรามาช้าเอง
บำรุงบำรุงบำรุงต้นต่อไปหมดแล้วเนี่ย
อืมอ่าหมดละ อันนี้หมดละ จะบอกว่ามัน มันก็จะหมดแล้วแหละ เพราะเราก็ตัดเรื่อยๆไง ถูกไหม
ตัดเรื่อยๆ
อืม ตัดเรื่อยๆ เราต้องดูแลอย่างดีเลยเห็นไหม เราต้อง
ถุงเนี่ยใบละห้าสิบบาทนะคะบางคนเปิดไม่เป็นมันขาด
ต้อง อ่า อ่า ขาด เรา อันนี้พอหมดรุ่นแล้วเราก็เก็บไว้ใช้ปีหน้าได้
ถ้ามันถ้าไม่ขาดเราก็ได้แต่ถ้าขาดแล้ว
อืม แต่ต้อง ต้องดูแลดีๆ
ต้องดูแล
เดี๋ยวมันเป็นเชื้อราอีกอะเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม เออ เนี่ยหามุ้งด้วยนะ กลัวกัน
มุ้งนี่ใบละสามสิบเจ็ดบาท
เออเนี่ย
ลงทุนสูงอยู่
เนี่ยค่ะเพื่อนๆ
ตอนนี้มันมันลูกมันไม่ค่อยสวยแล้วล่ะเนี่ยเนี่ยเราเก็บทิ้ง
อื มจ้ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เคยทานน้ำหรือยัง
น้ำน้ำอินทผลัมยัง
น้ำอินทผลัม
อร่อยมาก
หวานมา
หวานหวานแบบธรรมชาติเนาะ
อืม
ใช่หวานไม่ต้องผสม
หวานธรรมชาติ
เหมือนฟองเบียร์เลย
อะไร
อันเนี้ยมัน
เนี่ยค่ะเพื่อน
ถ้าปั่นไปอะ
อันอันนี้มันลูกไม่สวยแล้ว
ใช่
อย่าไปถ่ายให้เขาดูเลย
ๆค่ะ ไม่เป็นไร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 
กินแล้ว
พี่กินเลย
กินเลยกินได้
มากับสวนก็กิน
อืม
กินเลยมาถึง
ไปเรื่อย
นี่เอาเอาอันนี้
สวน
มาถึงสวนแล้ว
อันนี้ลูกมันยังไม่สุก
ก็มา
เจ้าของใจดีค่ะ
ไปไปไล่ให้กินกันโอ้
โอ้โห
เขาเขาเขาเออเขาจะโค่นทิ้งต้นนะลูกมันนั่นเสียดาย
ไม่หมดเลยตัด
อ
เออพี่สาวขอร้องไว้บอกแต่ก็ไม่เคยมาตัดตอนไหนก็ไม่รู้
ืม อืม
นู่นเยลลี่น่ะ
มันฝาด มันฝาดหน่อย
หน้าป้ายนู่น
เขาจะฟันทิ้งโอ้โหต้นลงทุนไปตั้งหลายตังค์จะมาขุดทิ้ง
เยลลี่อ่ะ หนูดูต้นขนาด
นี่ออกกัน
แค่เนี้ย
ตัดไปเยอะแล้วนี่เนาะ
ปลายนี่นะ
เออหมดหมดเยอะแล้วค่ะหมดเยอะ
ยาวไปแค่เนี้ยต้นละ
มาเอายกจันยกจันกัน
อืม
พันแปดนะ พันแปดนะคืบเดียวอะแหลมอย่างนี้นะ
พันมันอะ เขามาเขามาเพาะเลี้ยงต้นนั้นสี่พันกว่าแล้วซื้อมา
เนี่ยค่ะเพื่อนๆ
ใช
ใช่ค่ะ
อินทผลัมนี้
่ใช่
เราต้องซื้อพันธุ์เนื้อเยื่อมา
เจ้าของนี้ปลูกแค่สองปีนะ
ถ้าพันธุ์เพาะเม็ดไม่ต้องไปซื้อแพงแล้วนะ
สวยงามขนาดนี้พื้นที่เขานี้ดินเขาดีมากๆเลย
มัน
มัน
จริงๆอ่ะสามปีถึงจะได้ถึงจะได้กินนะ
สามปีสี่ปีก็ถึง
สามสี่ปีถึงจะมีถึงจะลูกถึงจะติดนะ
มีปีกว่าเขาออกไปแล้วออกปีกายแล้ว
แต่อันนี้แค่ปีกว่า ออกลูกแล้ว โอ้โหนี่สุดยอดเลย
เอานกเนี่ย
นี
เขาเขียนไหมแม่
่
ไม่ได้เขียนแต่
ปลูกปีใหม่พอดีมันปีกายมัน
มาดูสิ อันนี้ก็โอเคอยู่ใช่ไหมอุ้ย
โอ้นี่ก็พอได้โอ้นี่พวงนี้ก็ใช้ได้โอ้
โอ้โห อันนี้ก็ยังได้อยู่สวยง
อันนี้มันเน่ามันเน่ามันเน่า
เหมาะแล้วเหมาะแล้วพวงนี้เหมาะแล้ว
าม แน่
ฮะ
สวยค่ะ
ไม่ลุงคุยมันเป็นที่สี่ถุงเด้อเราต้องชิมด้วย
มันเป็นที่สี